ของไหล ของ ไหลธรรมศาสตร์ บริวาร มี ตืม แต้มน้ำ ดังเดิมพี่น้องเอ้ย ดังเดิม สวยเบิงน้ำของมันก็ไหล ห่วย ไหลห่วยห่วยห้องห้องสถาน เดินเกินงามว่า งาม หากหินโพด มา ยามแรง ฝูง คนก็ ส้มชื่น งามอยู่ยืนนั่ง เล่นหินก้อน แห่งสะอ่อน หินก้อนแห่งสะอ่อนอ่อนซ่อนนี้สาวหน่อย ยืนคอย ทาแผ่นเก่า ยืนคอยทาแผ่นเก่า ตาประ ลำเน่าแถวฟังงาม งาม งามล้วนดังทอง เห็นบ่แล้วพี่น้อง ทิวทัศน์ อันสวยงาม ถึงเดือนสาม น้ำมัน น้ำงั้นก็ลง เอิงหินแสนโก เอิงที่แสนโก เป็นคือโอคือถวยเป็นคือเออคือถวย สวยงาม น้ำทาง อยากให้มานั่งใกล้ ส้มแจง แดงคอน แดงชม <coughs> แดงคอน อยากนอนก็นอนได้ ใสงาม น้ำลองใสงามน้ำลอง สวยงามดี ดีเรื่อยไหล เข้าสู่ถ้ำ มาศาสตร์อาจบ่เห็น ดังนี้ เมื่อหน้าต่อไป <coughs> ต่อไป ลำของ มีปลาซิวปลาสอยมีปลาซิวปลาสอยปลาสะอีเต้นขึ้นไข่ เต้นขึ้นไข่ปลาบึกใหญ่ ปลาเครื่อง และข้าว ให้ และข้าว เขาก่อ ยาว ยาวน่านต้น เจ้าอยาก เห็นให้เจ้าออกจากบ้าน มาเบิ่งให้มันคัก ให้ประจักษ์ในตา เมื่อเดือนสามคอย เห็นแต่ เห็นอยู่แต่ฝูงปลาซอย ฝูงปลาซอยหากิน หลายหลัง หลายหลัง อยากเห็นเจ้ายา ซาภาค ยาซา ปลาหน่อย ส่วนสน ปลาหน่อยส่วนสน มีผู้คนหลายหน้าเศร้า มาส้นส้มแกง ย่ามแรงมาย่ามแรงมาเห็นแต่ปลา เห็นแต่ปลาดีบอน ตัวใหญ่ ขาว่า ตัวใหญ่ขาว่า ใหญ่จนบอคือโตปลา ใหญ่หลายเหลือหาย ใหญ่เหลือหายขั้นมั่นขาย ขั้นมั่นเอาถามะขายเอาไป มั่นขึ้น เทิงเฮือนบ่ได้ดอกบ่ได้ดอก นอกจากซ้ำ และเนื้อซ้ำและเนื้อเอาขึ้น ไปตอน แม่ผู้สาว แม่เคยแม่ผู้สาว แม่เอ้ยแม่แม่เอ้ยแม่ แม่เอ้ยแม่เสียได้ดี เสียได้ดีแนว ม่านสั่น เมืองสวรรค์ ผู้พุ่งแต่ง ผู้ พุ่งแต่ง ของแพงแพง คาล้น คน อย่างคนสื่นมา ดังน้ำตา ใจไหลย่อยไหลย่อย ค่อยหาตัง หลายแห่หลาย ค่อยหาตังหลายเซน แทนดินเป็น แม่เลี้ยง ให้เฮ้าได้ใหญ่มาก ครับ ผมกราบขอกราบสวัสดีครับทุกท่าน อันนี้นะครับผม ชาวอำเภอโขงเจียมนะครับชาวอุบลธานี เคยได้ยินนะครับเนาะว่าการสร้างเขื่อนนะครับ พวกผม ก็เลยวิตกวิจารณ์นะครับก็อยากมาฝาก ที่หน่วยงานราชการเช่น ท่านนายกนะครับ บ่จำเป็นนะครับเรื่องเขื่อนนะครับพวกผมเขาฝากพวกผมบ่อยากได้นะครับบ่อยากสร้างเขื่อนนะครับมันเสียธรรมศาสตร์นะครับมันเสียธรรมศาสตร์บอมผลคนหาอยู่หากิน บอนหลังบอนเคย ข้านบอนนอนบอนเคยนั่ง นะครับไปหาอยู่หากินในตอนไม่แรง ทุกอย่าง ถ้าบ่ได้ขอฝากยาไปสร้างเขื่อนปากมูลนะครับขอขอบคุณครับ